สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยเราจะมาเรียนเรื่องสระเอตอนที่สามกันนะคะ ก็คือการอ่านประโยคค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ฝึกอ่านคำที่มีสระเอที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดไปแล้ว วันนี้เราจะมาลองฝึกอ่านประโยคกันบ้าง แต่ก่อนที่นักเรียนนะคะจะไปอ่านประโยคคุณครูอยากให้นักเรียนทบทวนการอ่านคำในชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ ซึ่งคำในชั่วโมงที่แล้วที่เราได้เรียนไป ก็คือ เรื่องของสระเอ อ่านตามค่ะ สระเอ คราวนี้เราจะมาอ่านทบทวนคำไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ หากนักเรียนคนใดยังอ่านไม่ได้ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูให้เสียงดังฟังชัดเลยค่ะ เกเร ทะเล โซเซ เวลา เทยา ไกวเปล จระเข้ เล่น เต้น เก่ง เดี๋ยวมาอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มจากคำที่หนึ่ง เกเร คำที่สอง ทะเล คำที่สาม โซเซ คำที่สี่ เวลา คำที่ห้า เทยา คำที่หก ไกวเปล คำที่เจ็ด จระเข้ คำที่แปด เล่น คำที่เก้า เต้น คำที่สิบ เก่ง อ่า ให้นักเรียนปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ หลายๆคนเนี่ยเริ่มอ่านได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้ให้นักเรียนนะคะ เปิดสมุดหน้าถัดไปเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดมาแล้วเราจะเห็นสมุดที่ว่างเปล่าใช่ไหมคะ ขีดเส้นกั้นหน้าให้เรียบร้อย จากนั้นเขียนหัวข้อลงไปเลยค่ะ คราวนี้ไม่ต้องเขียนวันที่นะคะ ให้นักเรียนเขียนหัวข้อเรื่องการอ่านประโยคลงไปเลย เมื่อเขียนตามเสร็จแล้วให้นักเรียน ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ คราวนี้ถามว่าทำไมคุณครูต้องให้เขียนการอ่านประโยคด้วย เพราะว่าคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนเนี่ยจดประโยคที่เราฝึกอ่านในวันนี้ลงไปในสมุด ซึ่งวันนี้คุณครูมีทั้งหมด ห้า ประโยคด้วยกันนั่นเอง นักเรียนจดให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เขียนหัวข้อตามคุณครูก่อน เพื่อที่เรานะคะ จดแล้วจะได้เอาไปฝึกอ่านในภายหลังได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคกันเลย ประโยคที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนสะกดตามคุณครูนะลูกนะ ปอ อู ปู ปอ เอ เป ไม้โท เป้ ปู เป้ สะกดตามนะคะ ปอ อู ปู ปอ เอ เป ไม้โท เป้ ปู เป้ ต่อไปค่ะ ปอ อู ปู ปอ เอ เป ไม้โท เป้ มอ ไอ ไม ไม้เอก ไม่ ปู เป้ ไม่ สะกดตามค่ะ ปอ อู ปู ปอ เอ เป ไม้โท เป้ มอ ไอ ไม ไม้เอก ไม่ ปู เป้ ไม่ ปอ อู ปู ปอ เอ เป ไม้โท เป้ มอ ไอ ไม ไม้เอก ไม่ กอ เอ เก รอ เอ เร ปู เป้ ไม่ เกเร สะกดตามค่ะ ปอ อู ปู ปอ เอ เป ไม้โท เป้ มอ ไอ ไม ไม้เอก ไม่ กอ เอ เก รอ เอ เร ปู เป้ ไม่ เกเร นี่ก็คือประโยคที่หนึ่งของเรานะคะ ซึ่งคำข้างบนทั้งสองบรรทัดนี้นะคะ เป็นสเต็ปของการอ่านประโยคของคุณครูนั่นเอง คือเริ่มอ่านไปทีละนิดทีละนิด จนนักเรียนนะคะ ฝึกอ่านได้จนคล่องค่ะ แต่เวลาเขียนเราจะเขียนแบบนี้นะคะ เวลาเขียนเราจะเริ่มเขียนที่เป็นประโยคของเราเลยค่ะ อ่า เราจะเขียนเลยว่า ปูเป้ไม่เกเร เราจะเขียนเป็นประโยคลงไปแค่ประโยคเดียวนะคะ ไม่ต้องเขียนเป็นสามสเต็ปตามคุณครูนะลูกนะ เขียนลงไปเลยค่ะ ในสมุดของตัวเอง หากใครที่เขียนยังไม่เสร็จนะคะ ให้นักเรียนนะคะ กดหยุดหน้าจอไว้เลยค่ะ เพื่อที่เราเขียนเสร็จแล้ว เราจะได้ไปหน้าถัดไปกันเลย เดี๋ยวเรามาอ่านอีกรอบนะคะ ปูเป้ไม่เกเร ไปหน้าถัดไปเลยค่ะ สเต็ปการอ่านยังเหมือนเดิมนะคะ อ่านทีละบรรทัดแล้วก็มาอ่านประโยคในบรรทัดสุดท้าย เริ่มเลยนะคะ พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ นักเรียนสะกดค่ะ พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ ปอ ไอ ไป พ่อ ไป นักเรียนสะกดค่ะ พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ ปอ ไอ ไป พ่อ ไป พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ ปอ ไอ ไป ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล พ่อ ไป ทะ เล นักเรียนสะกดค่ะ พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ ปอ ไอ ไป ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล พ่อ ไป ทะ เล คราวนี้มาฝึกเขียนประโยคนะคะ ประโยคนี้อ่านว่า พ่อไปทะเล ให้นักเรียนเขียนลงในบรรทัดที่สองเลยค่ะ เวลาเขียนให้นักเรียนสะกดไปด้วยนะลูกนะ อย่างเช่นเขียนพอพานก็พอ ออ่างก็อ ไม้เอกก็พอ ไม้เอก พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ สะกดไปด้วยนะคะ เวลาที่เราเขียนไปด้วยแล้วก็สะกดไปด้วย จะทำให้นักเรียนเนี่ยจดจำคำอ่านและสามารถเขียนคำนั้นได้นะคะ ยังเหมือนเดิมนะคะนักเรียน หากนักเรียนต้องการเขียนให้เสร็จให้นักเรียนกดพักหน้าจอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เขียนให้เสร็จ เมื่อเขียนเสร็จแล้วค่อยกดเล่นต่อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดไปหน้าถัดไปเลยนะคะ ประโยคที่สามของเรากันแล้วนะคะ คราวนี้จะมีอยู่สี่สเต็ปเลย เริ่มหรือยังคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย อ อา อา นักเรียนสะกดค่ะ อ อา อา อ อา อา ทอ เอ เท ยอ อา ยา อา เท ยา นักเรียนสะกดค่ะ อ อา อา ทอ เอ เท ยอ อา ยา อา เท ยา อ อา อา ทอ เอ เท ยอ อา ยา สอ ไอ ใส ไม้เอก ใส่ นักเรียนสะกดค่ะ อ อา อา ทอ เอ เท ยอ อา ยา สอ ไอ ใส ไม้เอก ใส่ อา เท ยา ใส่ อ อา อา ทอ เอ เท ยอ อา ยา สอ ไอ ใส ไม้เอก ใส่ ขอ อัว ดอ ขวด ขอ อัว ดอ ขวด อา เท ยา ใส่ ขวด คุณครูขออธิบายนิดนึงนะคะ ตรงวอแหวนตรงนี้นะคะ คือสระอัวนั่นเองนะคะ สระอัวเนี่ย เมื่อมีตัวสะกดก็คือตัวดอเด็กนะคะ ไม้หันอากาศเนี่ยจะหายไป คุณครูจะสะกดว่า ขอ อัว ดอ ขวด ถ้านักเรียนเจอคำแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนสะกดตามคุณครูเลย ขอ อัว ดอ ขวด เดี๋ยวนักเรียนลองสะกดเป็นประโยคนะคะ อ่ะ อ อา อา ทอ เอ เท ยอ อายา สอ ไอ ใส ไม้เอกใส่ ขอ อัว ดอ ขวด อ่านเป็นประโยคว่า อา เท ยา ใส่ ขวด อ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ อา เท ยา ใส่ ขวด คราวนี้มาฝึกเขียนประโยคกันนะคะ ประโยคของเราก็คือ อา เท ยา ใส่ ขวด นักเรียนเขียนลงสมุดของตัวเองเลยค่ะ เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ประโยคนี้ก็คือประโยคที่สามนะคะ อย่าลืมเวลาเขียนให้นักเรียนสะกดไปด้วย โดยเฉพาะคำว่าขวดเนี่ย สะกดเยอะๆเลยนะคะ ลูกอ่านยากมากเลยสำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่งนะ คุณครูจะไปหน้าถัดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ ประโยคที่สี่แล้ว ตอ อา ตา นักเรียนสะกดค่ะ ตอ อา ตา ตอ อา ตา ดอ เออ นอ เดิน ครูขอสะกดอีกรอบนะคะ ดอ เออ นอ เดิน ตาเดิน คราวนี้ให้นักเรียนลองสะกดค่ะ ตอ อา ตา ดอ เออ นอ เดิน ตาเดิน ตอ อา ตา ดอ เออ นอ เดิน ซอ โอ โซ ซอ เอ เซ ตาเดินโซเซ ให้นักเรียนลองสะกดค่ะ ตอ อา ตา ดอ เออ นอ เดิน ซอ โอ โซ ซอ เอ เซ ตาเดินโซเซ มาฝึกเขียนประโยคกันค่ะ ประโยคนี้ก็คือ ตาเดินโซเซ ตาเดินโซเซก็คือหมายถึงว่าคุณตาเนี่ยเดินตรงไหมคะ โซเซก็คือเดินตรงไหมคะนักเรียน เดินไม่ตรงใช่ไหมคะ อาการโซเซอาจจะเกิดจากภาวะที่คุณตาเนี่ยแก่แล้วก็ทำให้เดินไม่แข็งแรงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองเขียนนะคะ แล้วก็สะกดไปด้วยนะลูกนะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนให้เสร็จก่อนนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วค่อยกดเล่นวิดีโอต่อไปเลย เรามาดูประโยคสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะ ก็คือประโยคที่ห้านั่นเอง ประโยคนี้ก็จะมีวรรณยุกต์ที่เราเนี่ยยังไม่ได้ลองอ่านเลย เดี๋ยวเรามาลองอ่านไปพร้อมกันกับคุณครูเลย เดี๋ยวคุณครูอ่านนักเรียนอ่านตามเหมือนเดิมนะคะ ตอ อี ตี ไม้จัตวา ตี นักเรียนสะกดค่ะ ตอ อี ตี ไม้จัตวา ตี ตอ อี ตี ไม้จัตวา ตี ดอ อู ดู ตี ดู นักเรียนลองสะกดค่ะ ตอ อี ตี ไม้จัตวา ตี ดอ อู ดู ตี ดู ตอ อี ตี ไม้จัตวา ตี ดอ อู ดู จอรออะ จอระ ขอ เอ เข ไม้โท เข้ ตี ดู จอระเข้ ให้นักเรียนสะกดค่ะ ตอ อี ตี ไม้จัตวา ตี ดอ อู ดู จอรออะ จอระ ขอ เอ เข ไม้โท เข้ ตี ดู จอระเข้ มาฝึกเขียนประโยคกันเลยค่ะ ประโยคนี้ก็คือ ตีดูจระเข้ เวลาเขียนอย่าลืมสะกดไปด้วยนะคะ ประโยคนี้อ่านอีกรอบค่ะ ตีดูจระเข้ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมขีดเส้นใต้เหมือนคุณครูนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองฝึกอ่านพร้อมกันเลยไหมคะ ทีละประโยคนะลูกนะ เวลาอ่านประโยคคุณครูบอกว่าให้นักเรียนสะกดด้วย แล้วก็ค่อยอ่านเป็นประโยคในครั้งเดียวนะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยอ่านคล่องและอ่านได้ด้วยตัวเองค่ะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึง อาจจะมีคอแห้งบ้าง ถ้าคอแห้งก็จิบน้ำสักหน่อยนะคะ เขาบอกว่าการจิบน้ำชั่วโมงละจิบสองจิบเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสมองปลอดโปร่งนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำให้เสียงของเราเนี่ยยังใสอยู่ตลอดเวลานั่นเอง อ่านักเรียนดื่มน้ำสักนิดนึง ให้ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลย พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ปอ อู ปู ปอ เอ เป ไม้โท เป้ มอ ไอ ไม้ ไม้เอก ไม่ กอ เอ เก รอ เอ เร ปู เป้ ไม่ เกเร เป็นไงคะ ยากไหมคะ ถ้ามันเร็วไปคุณครูจะช้าให้หน่อยละ ประโยคที่สอง เรามาเริ่มพร้อมๆกันเลย พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ ปอ ไอ ไป ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล พ่อ ไป ทะ เล ประโยคที่สามค่ะ อ อา อา ทอ เอ เท ยอ อา ยา สอ ไอ ใส ไม้เอก ใส่ ขอ อัว ดอ ขวด อา เท ยา ใส่ ขวด ประโยคที่สี่เลยค่ะ ตอ อา ตา ดอ เออ นอ เดิน ซอ โอ โซ ซอ เอ เซ ตาเดินโซเซ ประโยคสุดท้ายแล้ว ตอ อี ตี ไม้จัตวา ตี ดอ อู ดู จอรออะ จอระ ขอ เอ เข ไม้โท เค ตีดูจระเข้ เป็นยังไงคะนักเรียน ประโยคที่เราได้อ่านไปนั้น เป็นคำที่นักเรียนเนี่ยได้เคยอ่านมาแล้วบ้าง แต่บางคำเราก็ไม่เคยได้อ่าน เป็นการได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆเยอะเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีชิ้นงานชิ้นเดียวก็คือให้นักเรียนเนี่ยฝึกอ่านประโยคทั้งห้าประโยคจนคล่องเลยนะคะ และขอให้นักเรียนเนี่ยมีความสุขกับการเรียนในวิชาต่อไปและทุกๆวิชาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ